นมัสการค่ะปู
นมัสการค่ะ
นมัสการค่ะ
่
เออเจริญพรเจริญพรเด้อ ได้ยินพาโชคได้บุญพารวย
ปูก็เป็นว่าได้ยินแต่จ้าปู
เออได้ยินบ่
จ้าได้ยินแล้วบัดนี้
เออค่ะได้ยินแล้วค่ะ
อยู่นี่เด้อ บ่พอ ค่าขึ้นเด้อ
บ่มีขึ้นแน่เนี่ยปูเป็นกึกกึกกักกัก
เออบ่มีขึ้น ขึ้นแม่ตามันเก็บไว้มัน
บ่จ้าปูขึ้นกกใหม่อีกจักหน่อยนะปู
<laughs> จะได้
อันนี้เลขน้องแมวเนาะจ้ะ
เออ เงินเงิน เงินเงินดีเงินของเขานี่ล่ะ
เชือกผูกคอป่ะจ้ะ
เออ อยู่ข้างหลังเนี่ย
จ้ะ
เพิ่นเงินหยังเด้อ
อิหยังก็จะปูเลขหยังก็
มันห้างคือบ่ปู
มันห้างป่ะจ้ะ เลขเงินข้องูสิงบ่
ไอ้ เออ
เงินบ่พอบ่ปู่
อีกอย่างคือ
ปูบ่ได้ยินคือบางหนึ่งนั่นแหมจ้ะเป็นแบบสัญญาณขาดขาดไหมจ้ะปู
เออ อยู่ในเรื่องไม่
บ่จ้ะบ่เริ่มใหม่ดอก ปูลองบอกมาด้วยล่ะจ้ะ
ยินไปบ่
จ้าได้ยินแล้วบัดนี้ปูย่างๆหนีจากหม่องนี้เด้อ
มองทีละมองขึ้นมันมีมองมองอื่นขึ้นหน่อย
ยุงกัดก็อย่า ยุงกัดก็อย่าตบเด้อปู่
จ้า ห้ามย่างเด้อปูมันสิกึกกึกกักกัก
บอกลูกบอกเด้อ
จ้า
อ่าเลขน้องแมว เลขน้องแมวจากปู่ยาเทวดา
จ้าปู่ย่าเทวดา
ปู่ย่าเทวดาเนาะ
เออ แมววันนี้มาจากน้องแมวมาจากจากอำนาจเจริญหมดเนี่ย
เบ้ยมาแต่ไกลแต่ว่า
โอ
คนไร้น้องแมวมาจากอำนาจเจริญ
บางนึงเขาบ่จ้าปูเลขน้องแมว
เออได้เจ็ดแปดอยู่สิ
อืมเข่าตัวนี้ตรงๆนะตัวนี้
เงินห้างก็ได้ห้าเจ็ดแปดนะเงินห้างนะ
ก็ได้ตรงกัน
โอ้
เออมาตรงกัน
วันนี้เขาอีกแน่แม่เนาะปู
มันตรง
เออเขาดีเรื่องนี้เลขของแมวเลขฝันพูดตันค้อนเลขประจำวันเลขของเขาโอ้ยเขาคักเลข
ค่ะ วันนี้เป็นจังบุญจังคุณ เอฟ ซี นะใครเนาะ <laughs> พี่น้องเพิ่นถูกแน่
เออแต่ว่าวันนี้ก็ อยู่ในน้ำมนต์ก็มีอยู่แต่ผู้แต่มีแต่ผู้ที่ส่งไปให้เบิ่งดอกคันมันมี เอ่อโยมอยู่ใน ไล่ปู
ปูเปลี่ยนลายใหม่อีกแล้วนี่นี่
บ่ได้เปลี่ยนหรอกแต่ว่ามันนั่น แบบว่าจังว่าเขาเฮ็ดให้แล้วเขาเฮ็ดให้มันมันเลย มันลบออกหมดไหม
โอ้โอ้อาการการเป็นลายอันผ้าจันทร์อันนั้นหนูมีอยู่มีอยู่ปู
เออ
จ้ะ
แล้วปู่สิส่งไปให้ใหม่
จ้ะ
แต่ว่าอากาศเพิ่นมาแต่อำนาจเด้เพิ่น มาก็ได้งามงาม
เดินทางไกลตัวนี้น้องแมว
เออนี่เจ็ดหนึ่งเก้าสอง
น่ะ ตรงกันอีกแล้ว
อืมเจ็ดหนึ่งแล้ว
เจ็ดหนึ่ง
เป็นคู่ได้ดิ เออเนี่ย
เจ็ดหนึ่งกับเก้าสองบ่จ้าปู
เออเจ็ดหนึ่งเก้าสอง
จ้า
สี่ตัวตัวเป็นเป็นคู่คู่ไปคู่มันเนี่ย
ค่ะ
อืม
อืม ฝนตกหัวก็เศร้าดิโอ้น้ำเต็มเลย
ตกแห้งบ่จ้าปู
คือกันล่ะค่ะ ปู่อยู่นี่ก็โตพึ่งเศร้าค่ะ
เออตกเนี่ยมันกำลังสิเริ่มตกแล้ว
น้ำน้ำแกงขึ้นนะปู
โอ้ยทางป่าดี ขนาดนั้นเนาะ
ปูอันมันมันหัวใหญ่ๆอยู่วัดปูมันยังๆอยู่บ่จ้าปู
ยังอยู่เด้
มันจางอ่ะนี่เนาะมันบ่
เออ
มันสร้างตัวมันอันนี้ใหญ่
มันตีนชะ
อันนี้ผู้ส่งให้ก็ต้อง ลงซื้อผลแล้วแล้วขุดใส่กระลังส่งไปให้เลย
จะไปเอาดอกปูจะไปยามปูอยู่ให้ถือกว่านี้คักๆเบิ่งกันน่ะ สารคามนึงบ่ไกลดอกเนาะ
เด้อ
แม่น
หน้านี่ว่ามันหนาเอามันเนี่ยพุ่นหนาแรงบ่เด้
หน้าแล้ง
เวลานาแล้งวันนั้นสิไปหากัน
เออหนานี่มันหนาฝนมันกำลังมันมันบ่แท้
ผู้กระใจดีดีรถผู้ใดว่ามีค่าน้ำมันก็จักซื้อของให้จักให้เงินค่าน้ำมันเนาะ
เออ
ใจดีคัก
แต่นี่ล่ะเลข น้องแมววันนี้เลขเงินแต่ว่าเงินอีหยังเงินเบี้ยบ่มันว่าเงิน
เงินเบี้ย
มันมีเงินหยังแหน่เงิน
เงินสตางค์แดงบ่ปู่
เป็นทองแดง
เงินเป็นหัว
อืม
เป็น
สตางค์
เงินสตางค์
ทองแดง สมัยเก่าๆที่ว่าบ่แม่นเฮาเฮาบ่ได้ใช้เด้เงินหมู่นี้เงินเป็นเงินประดับซื่อๆแหม
เงินห้างเงินสตางค์แดงเ
เออ
เงินโบราณ
งินบักค้อ แล้ว
อืมเขาก็เอาเลขเงินบ่
เออเงินเบี้ย
เลขเงินเบี้ยเนาะ
เบี้ยเบี้ยเงิน
เบี้ยเบี้ย
เบี้ย
เบี้ย
อัดอันไพ่ไปจั่งซั้นดอกปู่
เออแล้วมันเงินอัด
เหรียญน้อยๆบ่ค่ะปู่
เงินเงินเบี้ยอาจแปลงสิล่ะ
เบี้ยกับเบี้ยอาร์ตกับอาร์ต
เออนั่นล่ะ มันเป็นจังซั่นล่ะมันมีเทวดานั่งถือไม้ถือหอกถือหยังอย่างเงี้ย
เขียนถือบ่ล่ะเบี้ยนี่
จักสิเขียน ก็สิบ่ถูกอยู่บ่ดอกเบี้ย
เออ แล้วเพิ่นเอามาเฮ็ด เมื่อหันเพิ่นก็ได้ห้า เจ็ดแปดสามตัวเลยเนี่ย
บู๊งวดว่างั้น
โอ้สองตัวมันที่บ่ได้นะ
ค่ะ
ห้าเจ็ดแปดเจ็ดแต้มเดียวตัวสามตัวแตก
มันออกสี่เจ็ดแปดเนาะ
อืม
บัดนี้งวดได้งวดนี้ได้ตัวใดจ้ะปู
โอ้ที่เจ็ดแปด ได้สะได้สองตัว
วันนี้ได้ตัวใดค่ะ
บานี้บานี้เอ่อบานี้จะตัวนี้ได้ เจ็ด เก้าสอง
แน่
อุ้ย
มากคือเก่า
คือประทับใจ
เจ็ดเก้าสองอีกแล้วเนาะ
เก้า
บาดมักทั้งเจ็ดเก้า
เออ
สอง
กับน้องเนี่ย
ทั้งเก้าสอง
โอ้ยวันนัดกันมาเนาะเลข
เจ็ด เก
เออ
ก็ได้
้า
เจ็ดเก้า
น้องเนี่ยผู้จับผู้ให้ตัวนี้เนี่ย สามตัว
โอ้น้องแม่สามตัวปูจับตัวใดจ้ะ
เก้า เก้าสองเจ็ด
เก้าสองเอ้ยยังถึกใจ
เก้าสองเจ็ด
เออมันอยู่นำกันนะผู้ได้จับเก้าสองเจ็ดแต่ว่าเงิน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 เก่านี่
เป็นเจ็ดเก้าสอง
ผู้บ่ได้จับเพราะมัน เจ็ดเก้าสองเลยว่าที่ได้จับ สองเจ็ดเก้าสองเหมือนที่ละ
มันก็ตัวเดียวกันตัวนี้ปูเลขน้องแมว
ตัวเดียวกัน แม่น
เนี่ยตัวเดียวกันเลย
น้องแมวกับเงินเบี้ยตัวเดียวกันเนาะปูเนาะ
จ้ะ
แต่ว่านั่งสมาธินี่ น้องแมวนี่ได้สี่เจ็ด
อืม
นั่งสมาธิ
นั่งสมาธิน้องแมวได้
นั่งเห็นสี่เจ็ดแล่นรวยๆอยู่แต่ว่าเพิ่นเห็นบ่เข้าไปนำกันบัดนี้เอ่อเงินเงินนี่นั่งได้เห็นเห็นสิบห้า
อ๋อเงินเห็นสิบห้าน้องแมวเห็นสี่เจ็ด
เลขนาง
อืมอันนี้นั่งเนี่ยนั่ง
เออ
เลขนั่ง
เลขนั่ง
เลขนาง
ก็อยู่
เลข
ที่มีเลข
น้อง
นั่ง
นั่งนำ
เลขนางน้องแมวนี่เห็นสี่เจ็ดมันมาจ้ะปู
อันนี้สิ
แม่น
เออ
เลขนางเงินนี่เห็นสิบห้า
แม่น
เออ นี่เลขเลขนั่ง
เลขนางอ่าเลขนาง
ลองเบิ่งแหละ เอฟ ซี ลองเบิ่งคุณบอกว่า มันจะไปตามนี้แต่ว่า พอไปใช้พูดกับว่าเรื่องมันงูลอกคราบของผู้งูผู้หลานท่อน
มันก็มามันก็มาตรงกัน
ออกแล้วออกแล้ว
ตัวใดก็สิบห้าสี่เจ็ด
ออกแล้วออกแล้ว โดดระวังปั๊บเดียว
อ๋อ
ทางเทิงสี่เจ็ดทางล่างสิบห้า
โน้สิบห้ามันก็ตัวเก่าตัว
โดดลงล่างปั๊บโลดติ
เจ็ดบางบักบักครั้งเลยดิ
หนึ่งห้า
สิบเจ็ดละ
นะ
เจ็ดล่าง
อย่าลืมบนด้วย
อันนี้คืออะไร
เลขนางเลขนางน้องแมว
อ๋ออันนี้
สี่เจ็ด
อันนี้เลขนางเงิน
สิบเจ็ดล่างตีบอกปู
ประสันเด้ปูว่า
เพิ่นมัก เพิ่นมักเด้อปูน่ะ
ปูมัก
เลขปูมากเตี้ย
เออแม่กับเจ็ดหนึ่งเจ็ดเข้ากันนี้เนี่ยตัวเงินบ่เขา
แต่ว่าสิบสิบเจ็ดนี่มักแห้งแล้วล่ะลงล่างนี่
ทั้งล่างทั้งบนล่ะแต่ว่าเพิ่นว่า ลงล่างก็เลยปูได้ ว่ามันออกรถล่างเออนะ
มันตรงกันเลยตัวนี้กับเลขแต่ล่างปูสิบเจ็ดแล้วก็ยังมาตรงกันกับเลขน้องแมวอีก
เออ
สามอัน
อ่า แอปที่กับพิจารณาเบิ่งแหล้วแต่ว่าปูเสียงมันเข้าเด้ มันเข้าไหม
ปูเสียงสิบเจ็ดนี่บ่จ้า
เออตรงที่เจ็ดมันเข้า
อืม
จังไดคือว่ามันเข้าปู
เจ็ดมันเข้าเขาว่า วันที่สิบสี่บุญเขาบุญเขาประทับดินเด้อว่าท่านว่าไหม
อืม
อืม
คนมาบอกผู้จัดพ่อว่าปิ้งปลาไปว่าท่านปิ้งปลา ปิ้งปลาไป เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังให้พ่อแม่ได้กินว่าท่านเพิ่นบอก
อืม
ปิ้งหนึ่ง เจ็ดโต
อ๋อ ปิ้งปลาปิ้งหนึ่งโตโต
เพิ่นว่าสิปิ้งเจ็ดโตปิ้งหนึ่งห้าโตปิ้งหนึ่งโตหนึ่งเด้อว่าท่านปิ้งละ
แล้วมีหาเจ็ดกับหนึ่งเจ็ด
ปิ้งเจ็ดปิ้งโตหนึ่งปิ้งห้าโต
หนึ่งห้ากับหนึ่งเจ็ด
ปีหนึ่งหาตัวแล้วเป็นหาหาเจ็ด
มันค่อยสิโชคค่อยสิลาภมันค่อยสิร่ำสิรวยมันค่อยสิ
อันนี้
เพิ่นค่อยสิได้กินน้ำว่าซั่นเพิ่นว่าสิก็เลยผมอยากขึ้นโอ้
เลข
ตัวเก่าอีกแล้วว่าซั่นมันว่าในก็ตัวเก่าแต่เนาะคุณจันทร์ว่าซั่น
ก็เลยมา แต่ว่าเรื่องสิบเจ็ดนี่นำมาหลายงวดแล้วเด้ปูเฮาจะออกงวดนี้อีหลีบ่
เออมันสิมาออกวันนี้แหละ
จ้ะ
มั่นใจอยู่นี่ มันใจอยู่นี่คือ สิบเจ็ดศูนย์เจ็ดไปที่นี่ห้าเจ็ดไปที่เลขผู้มันใจ
ผู้มั่นใจในติ
ศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์เจ็ด
เออ
ศูนย์เจ็ดกับเลขอันนี้คือเก้านี่เก้าศูนย์เจ็ดนี่
แล้วนี่ปู่ก็ให้ห้าแปดสนะปู่
ห้าแปดมาจากโอ้ห้าแปดมาจากอันนี้เด้เลขเด่นเลขรองนี่เลขนี่เด้เราจับให้
มันใจอยู่ที่ เพราะว่า
แต่ว่าจากเลขศูนย์มันจะใส่บุ
แบบคู่นี่นี่
กับเก่า
ตอนนี้ได้ลาง
ก็นี่เด้
บ่เห็นบ่ลางนำนี่เด้
ลองเบิ่งนะเอฟซีลองเบิ่ง
บ่แม่นอันนี้
ลูกของ
เป็นจับ
ผู้จันทอนเมื่อสุดท้ายคนแต่เมื่อสุดท้าย เรามาให้เมื่อสุดท้ายพระเจ้าถาวเนี่ยพวก เชียงใหม่ถือคนละ แสนคนละสองแสนเอาเจ้า เมื่อสุดท้ายเนี่ย
นี่ล่ะเพิ่น
แม่นอยู่ปู่มื้อสุดท้าย
คนรอมื้อสุดท้ายเนาะปู่เนาะ
โทษมา โลกงานสมุทรปราการทั่วมาแต่บึ้มบึ้มทั่วมาคืองวดว่าคันงวด เจ็ด เจ็ดแปดสองถือ ตามตัวเลยพากัน เต้นห้องเต้นกาอยู่ซึ่ง ได้เงินไป
เอ๊ะ
ใช้หนี้บ้านทั้งได้เงินไป เลี้ยงลูกบ้านทั้งเงิน
โอ้เกือบแตกสี่โตเนาะ
ไปให้แม่ กิน ห้องใจปูโทรศัพท์เปิดขึ้น
เฮ็ดจังใดจังสิโทรติดบาดนี้มื้อเลขออกบัดนี้สิบ่โทรแต่ตีสี่พุ่นบ่หนูน่ะ
โอ้โหผุดก็จะตัวมาตั้งตีสาม
โอ้
โอ้ย
โทรก่อนหนูอีก
มื้อนี้โทรตีสี่ก็ได้
เอ้า
หนูสิโทรตีสี่แล้วปู่เช้าวันหวยออกน่ะ
ดอกค่ะ
โอ้หกตุ่มจ้ะ
เออตั้งตีสาม
ก็ ขอความอันนี้ก็นำปู่ก็ได้ตั่วขอความอนุเคราะห์ให้ปู่ส่งมาให้แต่ดึกดึก
ว่าเมื่อเมื่อสุดท้ายก็เราเราสิว่าให้เลี้ยงเนาะเมื่อสุดท้ายเมื่อ
ร้อยสามสิบเก้า
เมื่อ มันมันออกเจ็ดแปดสองก็เมื่อสุดท้ายเนี่ย
บ่รู้แค่ว่าสามหลอดว่าซั่น
สำสำคัญมื้อ
ใช่
จ้า
สุดท้ายเนาะปู่เนาะ
แต่เรามาย่ำแม่บัดนี้
โทรหามัน
เมื่อแรกแรกนี่เราเราบอกว่าจมมาแต่ว่า
น่าจะมา
ศาลาเก่า กุฏิเก่าหอระฆังเก่า
อืม
ธาตุเก่า เลยว่า ผมจักว่าเลขตัวได้เห็นหรอกเลขก็เลขตัวเก่าว่าสั่นตัวเก่าตัวได้เราบ่ปากเราไปเลยเมียสุด
มีแต่แนวเก่าเก่าติบ่ปู่
ก็เลยมาเตียวเก่าเก่า
<laughs>
เจ็ดแปดซ้ำนี่เอาวูมาเจ้าเหมือนเก่าว่ามือสุดท้าย ตามตัวได้เหมือนแล้วบอก
โอ้โฮ
ห้าเจ็ดแปดรถละติ
ผู้จันทอด
จังดีครับแต่ปู่จันทรก็ได้
สุดยอดดิจับล่อมือสุดท้าย
เราหายมาหายงวดแล้วจะงวด สามห้าสามศูนย์สี่สามห้าคนเราหายมา
งวดนี้ก็ให้มันมันแม่นๆคือเก่าเด้
ให้ปังๆแหน่เด้อ
อปู่เอ้ย
เอาคือหางดูสิมัน
เออละละ
แต่ว่ามื้อสุดท้ายปู่สิน้อยลงกว่านี้บ่ปู่ตัดให้อยู่บ่
แล้ว เลขน้องแมวเนี่ย ใกล้จบไปอันผู้ใหญ่พรได้บ่
จ้า
ได้ได้อยู่จ้าปู่
ได้อยู่ค่ะ
จ้า
นะ
ได้อยู่ค่ะปู่
ได้
เอาให้พรโลดปู่
ให้พรโลดค่ะปู่
พรเดี๋ยวพรได้พรแอฟที่ทุกช่องทุกช่องกดไลค์กดแชร์ให้ทุกช่องทุกช่องก็ได้กำลังใจให้ซึ่งกันและกันอยู่ร่วมกันในโลกจอกรองในโลกมนุษย์นี่ละ
จ้าปู่
ทุกอย่างปากหมองก็อยู่น้ำกันนี่ละด้วยก็อยู่
ค่ะ
สาธุปู่
น้ำกัน
ค่ะ
ไปมากระตายกระตายน้ำกันอยู่นี่ผู้ใดก็เลย
โอ้ยอย่าตายนำกันเถอะปู่
เกิดแก่เจ็บตายหนีไม่พ้น <laughs> คุณว่า
จะตายน้ำกันเลย
อืม
เวลามีชีวิตพระพุทธเจ้าเพิ่นสอนว่าให้ค้นคว้าหาความดีความงามหาเงินหาคำเพิ่นบ่ว่าเด้ผู้ใดขยันเฮ็ดงานเฮ็ดการเพิ่นมีแต่ว่าดีเดียวผู้ใดเดียวหาเงินหามาไว้จะซื้ออยู่ซื้อกินบ่ให้คนบ่คันคนเกียจคร้านเพิ่นยังค่อยว่าบ่ดี
ค่ะ
คนขี้คร้านเฮ็ดการเฮ็ดงานไม่จะกินเพิ่นว่าบ่ดี
จ้า
ค่ะ
เออนั่นที่เด้อที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเออ
จ้า
ใจบุญพาโชค
เซียนน้อยพารวยคนนำโชคค่ะ
ซอเขียวพารวยค่ะ
ใจน้อย
เซียนน้อย
ใจน้อยยังไงมันอัน
เซียนน้อย
อะไรก่อน
เซียนน้อยปู่น่ะ
ป้าออนำโชคปู่
เออ บ้ารถ จำว่าได้คือต้อง
ช่องป้าออนำโชคค่ะปู่
มีความสุขความเจริญญาติกับมี
นี่น้อย
อายุยืนๆทุกผู้ทุกคนหาโรคหาภัย
จ้าปู่
ผู้ใดกินยาก็ดีดีแต่ว่าโทษว่าอันเอาเบอร์โทรนำใจบุญพระโชคได้ดีว่าท่าน
ค่ะ
ยาก็เฮ็ดบ่ได้มันมันฝนตกรู้หลายก็นั่นมันมันมันเกิดล่า
จ้า
จ้าปู่
ค่ะ
จ้า
เออ
เอาพันนี้ก็รบกวนปู่แค่นี้เนาะบัดนี้
ยาแก้เป็นแก้อินที่เราก็กินนี่แหละเพราะว่าดีก็
ค่ะ
อยากให้มีความสุขความเจริญเดินทางปลอดภัยเด้อ
ค่ะ
สาธุ
จ้าสาธุสมพรปากเด้
สาธุค่ะ
ไปพ้อกันคลิปหน้าต่อไปเห็นละ
อปู่เอ้ย
ค่
เออ
จ้
เอาเจ
ะ
าขอบคุณปู่
ริญพรเจริญพร
ค่
หลาย ๆ ค่
ค่ะ
ะ
ไปนี่
สวัสดี
ะ
คุณปู่หลายๆจ้า
ค่ะ